สวัสดีคุณผู้ชมนะครับต้อนรับเข้าสู่ Tempest Rising กับเนื้อเรื่องฝ่าย GDF ในภารกิจที่ 5 นะฮะ ที่นี่คืออิตาลีครับ มากันเลย วันนี้จะหนักหรือเปล่านะ
There you are.
เอาไม่ใช่ ฟิชเชอร์นี่หว่า
The Colonel's predisposed, so he sent you my way.
อ๋อ ฟิชเชอร์คือติด ธุระอยู่ครับ จึงมาไม่ ได้เลยส่งเธอมา
He's not one to show it, but
แทนนะฮะ
it sounds like you've impressed him.
เหมือนกับเขาเนี่ยประทับใจคุณนะ
You're being sent to the Alps.
คุณถูกส่งมาที่เทือกเขาแอลครับ
Scopes has identified a convoy on approach from the east.
หน่วย สโคปรายงานมาว่า convoy มาจากทางฝั่ง ตะวันออกนะฮะ
They have a column of military bunkers dug into the Alps, and
เรามี ฐานทหารที่นั่นครับในเทือก เขาและก็เหมือนจะเป็นเป้า
it looks like that's what the Dynasty is looking for.
หมายของพวก Dynasty ด้วยนะฮะ
Here is where it gets interesting.
แล้วก็ตรงนี้แหละเริ่มสนุกมา แล้ว
There's a point where the road turns north briefly to get through the mountains.
ช่วงหนึ่ง ของภูเขาจะมีเหมือนโค้งอะไรนี่ซอกแซกมั่วซั่วเลย ครับ
You're going to set up an ambush.
แล้วก็ต้องไปซุ่มโจมตี กันเอง
There's a small satellite base up there that you can use to establish a foothold
แล้วก็บน เขาเนี่ยจะมีฐานอยู่เราสามารถใช้ในการตั้งหลักได้ หรือ สร้างทหารเสริมมาช่วยสู้ครับ
and build up your forces. Scopes is registering 6 blips on the roads to the south of your location.
สโคป หรือหน่วยสอดแนมเราเนี่ยจับสัญญาณได้ว่ามี 6 เป้าหมายด้วยกันครับ
Don't let them through.
อย่าให้พวกมันรอดรับทราบครับ ผม
You've been cleared for use of GDF aircraft to navigate the mountains.
คุณได้ รับอนุมัติให้ใช้ GDF Aircraft เพื่อผ่าน ภูเขาจริงไหมเนี่ย
You're welcome for that, by the way.
ไม่ต้องขอบใจก็ได้
Not all ground forces have anti-air capabilities.
เพราะว่าทหารราบฝ่ายเราครับไม่ได้มี AA ทุกคน
I think you'll be able to put our aerial units to good use.
คิดว่าคุณจะ ใช้อย่างคุ้มค่านะ โอ้ผมต้องใช้อย่างคุ้มค่าแน่นอนครับวันนี้ของใหม่ <laughs> มาแล้วฮะ มีคำถามหรือเปล่านะครับ ก็เช่นเคย เราพร้อมที่จะไปฉะอยู่แล้วนะฮะ ไม่มีครับ
Glad to hear. You know what you're doing? Get to it.
คุณรู้แล้วว่าคุณควรทำอะไร
I need to get back to work.
ฉันจะกลับไปทำงานแล้วครับ
And while I shouldn't make a personal appeal here,
แต่แล้วก็เรื่องส่วนตัวเนี่ยว่าจะไม่พูดนะ
my R&D labs are inside these bunkers.
แลบของฉันอยู่ในบังเกอร์นั่น ครับ
I would appreciate it immensely if you stopped them.
จะขอบคุณ อย่างสูงถ้าคุณสามารถหยุดพวกมันได้โอเคโอเคขอบคุณขอบคุณด้วย
Thank you. <laughs>
ไม่ <laughs> เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะปกป้องให้แล้วกันนะท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บอีกแล้วสินะ ด้านหน้าเราจะเป็น Riot Trooper ครับ สามารถปาระเบิดช็อตแล้วก็ใช้กระบองตีได้ ตรงกลางครับนั่นคือ MCV ฮะ รถฐานแม่เราครับ Mobile Construction Vehicle ชนได้ ไม่ได้เพียงแค่สร้างฐานครับ ยังชนได้ด้วยนะฮะ หลังสุดนั่นคือ Trebuchet ครับ เป็นป้อมปราการครับผม ยิงเป็นโหมดปกติเหมือนยานเกราะธรรมดาได้ครับ แล้วก็ตั้งป้อมได้เหมือนกันด้วย ไปกันต่อคุณผู้ชมครับ เป้าหมายคือทางฝั่งซ้ายตามไซคอมไปนะฮะ และนี่ก็คือเหยื่อของเราครับกองสองลบไปก่อน เอากองนี้ชน <laughs> แต่พอชนเนี่ยเราเสียความเร็วไปแค่เล็กน้อยครับ ลองจินตนาการว่าเลือดไม่ 2,000 แล้วก็ความอึดไม่มีเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ครับ แต่เผอิญว่า 2 อย่างนั้นคือเรามีหมดเลยไง เราก็เลยชนให้ยู่เลยครับ ยับยุยี่ไปซะกอง2ตาม cover ด้วย โฟกัสหลังมานะครับกองหนึ่งคืนนำไปก่อนนะฮะยังมีอีกครับ นั่นคือบอหมูป่านี่2คันเลย โอ้ ป้อมปืนไฟ ไม่ สถานหรอกนะ เดี๋ยวกอง2คือยิงถังระเบิดครับ ตามเก็บให้หน่อยละกันนะฮะแต่เราไม่สามารถชนสิ่งก่อสร้างหรือป้อมปราการได้ครับได้แค่ขับผ่านนะฮะ แต่ปืนไฟก็เบิร์นเราไม่ค่อยเข้าว่ะ ข้างหลังโอ้โห สวยสิ อยู่ใกล้กันก็เป็นแบบ double kill นี่ไงล่ะฮะ ข้างล่างเห็นว่าจะมีรถเก็บทรัพยากรใช่ไหมครับ เราจะเอาวิศวกรมายึดกันละกันนะฮะ รอสักครู่ครับ จะได้ไม่ต้องตั้งเป็นฐานเก็บแร่ใหม่ไง แล้วก็ใช้ของศัตรูไปเลย ไปต่อพวกเรา เป้าหมายข้างหน้านะครับ นั่นคือถึงแล้ว อย่าเพิ่งยิง ขึ้นไปก่อน หนีหลบไป เฮ้ย salvage van มาครับ นั่นคือรถซ่อมแซมฝ่ายเขานะ สามารถตั้งเป็นฐานได้ครับเพื่อซ่อม ถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้ แต่แป๊บหนึ่ง Trebuchet แสดงศักยภาพหน่อย คอนยาร์ดไปก่อนเลยครับ ไปตั้งฐานรอไว้ก่อนเลย ส่วนกองหลังก็เป็นช็อตมันซะอัมพาตกินครับ EMP ช็อตเข้าให้ การต่อสู้เล็กน้อยเราก็สามารถฟันฝ่าได้ เป็นโหมดครับจากขับเคลื่อนกลายเป็นอยู่กับที่บ้างนะโอ้โหสภาพนี่ <laughs> มอดไหมซ่อมแซมก่อนนะฮะสิ่งก่อสร้างใหม่มา 2 อย่างนะครับ นั่นคือ Data Core แล้วก็ Advanced Power Plant นะฮะ เอาละตอนนี้รีบทำงานดีกว่าครับ โอเคคือมี convoy เนี่ยในจุดวิแผนที่เยอะมากเลยครับ แล้วก็ในเทือกเขานี้มันจะง่ายกว่าในการใช้อากาศยานครับผม ก็หวังว่าจะพึ่งเอาได้นะฮะเออพึ่งได้สิเราต้องพึ่งได้อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวง่ายซะตัว trebuchet เราจะไปประจำที่แนวหน้าก่อนแล้วกันนะครับเพราะไม่รู้ศัตรูจะมาทางไหนบ้าง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่อากาศยานเรานะครับมี3ลำก็คือ Sky Crane Peacekeeper แล้วก็ Queller เอา Queller มาครับ Queller นี่เก่งมากมันยิงพาหนะ และก็สิ่งก่อสร้างได้ดีโคตรเลยครับ
If we were able to locate
สองอย่างสองอย่างพอแล้วตอนนี้ก็เป็นตัว trebuchet ตั้งป้อมไปก่อนนะครับ ตั้งป้อมไป Reinforcement จะมารับทราบครับผมศัตรูจะส่งทหารเสริมมาอย่างต่อเนื่องมากนะครับ Killer Airplane เนี่ยสามารถใช้ในการฆ่าทหารราบหรือพาหนะได้ตามนั้นครับเขาแจ้งมาแล้ว อยากสร้างเพิ่มก็ต้องมี Air Pad เพิ่มนะครับ ผมจะเอามา เยอะๆเลยดีกว่า เราจะ main ฮะอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้คือปืนใหญ่ยิงแบบเสียงสนั่นสะใจมากอะ่ะ คือเสียงไม่ต่างจาก demo เลยนะ ยังคงความเป็นก็คือเหมือนเดิมอะผมชอบแบบนี้มาก และก็เหมือนว่า defense เนี่ยมีป้อมมาใหม่เช่นกันนะครับ นั่นคือ Tempest Terry ว่ะ ก็เท่ดีนะครับ เป็นป้อมเหมือนป้อมตัว trebuchet เลย แค่อยู่กับที่นะครับ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ แต่ตอนนี้ตัว Queller ผมเข้ามาแล้วนะครับ มีอะไรอีกหรือเปล่า ดาวเทียม อัปเกรดก่อนครับ ราคา 1,000 แล้วก็สร้างวิศวกรครับ เอาไป capture Tempest Rig ฝ่ายเขานะครับ วิศวกร capture Tempest Rig แล้ว แล้วก็ Queller เป็นไงบ้างเนี่ย เสร็จยัง เสร็จแล้วนะครับ แต่ผมว่าปริมาณมันดูน้อย ไม่ค่อยแออัดเลยนี่หว่า เอาเป็นว่าสร้างเพิ่มครับ <laughs> เราต้องการอีก ต้องการมากกว่านี้ฮะ มันไม่เคยเพียงพอสำหรับเราอยู่แล้วนะครับ เรามีเงินเหลือราคาในการก่อสร้าง pad มันแค่ 100 บาทเองนะฮะ ส่วนที่มาก่อนเนี่ยเราก็จะไปประจันบานครับ ถึงเวลาแล้วนะฮะ อันนี้คือตั้งเป็นกรุ๊ปหนึ่งครับ กรุ๊ปหนึ่งพิกัดเป้าหมายข้างหน้านะฮะ พร้อมแล้วก็ใส่เลย ยิงเป็นเลเซอร์อย่างเท่ในยุคสงครามในดรูนนะครับ <laughs> ทหารราบบาซูก้าสามารถตอบโต้ได้ ปล่อยมันไปนะครับ เพราะมันตายไปแล้ว ด้านขวาคือวงน้ำเงินนั่นเป็น quest หลัก quest หลักก็คือระเบิด Infantry Outpost นี่หว่า ได้ครับ เอาเจอ นี่ไง งั้นก็ทะลวงซะ กระสุนจะหมดแล้วนะครับเนี่ย เราต้องรีบไปรีบกลับครับ บางลำคือหมดแล้ว โอ้ปะโถเอ้ย งั้นก็หนีก่อนละกันครับ หรือไม่ก็รอให้ reload เสร็จนะฮะ โหลดก่อนสักครู่หนึ่งครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งกลับไปที่บ้านนะคุณผู้ชมครับ เราสร้างเป็น Queller เพิ่ม 5 ลำด้วยกันครับ การโหลดกระสุนเสร็จสมบูรณ์บางลำฮะ อ่ะไปต่อเลย ที่นี่นะฮะเป็น quest หลักเรา แล้วใส่มันได้ จึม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  แล้วก็ให้รีบกลับครับ ยิงเสร็จแล้วถอนกำลัง บางลำคือบาดเจ็บสาหัสหนักมากครับ เพราะว่าบาซูก้ามันยิงได้แม่นยำโคตรๆเลยประหนึ่งว่ามี GPS ล็อกเป้ายังไงอย่างนั้นน่ะ ภารกิจใหม่มาครับ First Convoy ศัตรูมาแล้วเหรอ โอ้ เราต้องไปสกัดกั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอถอนกลับมาซ่อมแซมตัวเองก่อนแป๊บหนึ่งนะ เตรียมพร้อมนะครับใน2นาทีมันจะมาครับ2นาทีเราคงจะเอาอากาศยานเนี่ยไปสกัดกั้นกันละกันนะ และนี่อะไรนะฐานราบมา ก็เป็นเหยื่อของเราไปซะ การป้องกันครับก็ต้องแข็งแกร่งเพิ่มด้วย ผมว่าสร้างเป็น Tempest Heli ดีกว่า 1 กระบอก ราคาในการสร้างนี่ 1,600 เลยอะอย่างแรง แล้วก็ Intel นะครับ 40 ร้ายกาจมาก แต่ฐานราบอย่าไปซ่านะครับ ให้ Trebuchet ยิงไป แค่ Trebuchet พอแล้ว ไม่ได้อยากเสี่ยงนะครับ เรามีปืนใหญ่คอยยิงสกัดกันอยู่แล้วนี่ มันปลอดภัยกว่านะฮะ อันนี้เป็นไงบ้าง Killer ผม Killer เรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ เหมือนจะมาโปรยปลายใส่อะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ย ไม่สามารถระบุที่มาได้ครับ แต่จู่ๆก็พุ่งมาเฉยเลยนะฮะ ประหลาดใจจริงครับผม สร้างเป็น Killer เพิ่มนะครับ แล้วก็ลุยต่อเลยพวกเรา เราไปหาภารกิจทำต่อนะครับ จุดนี้มีอีกเปล่าวะ เช็คให้แน่ใจ เจอครับนี่ไง ระดมยิงได้ ชุดเดียวนี่คือเกือบหายอ่ะ ยังชนะอยู่นะครับ เบสถูกโจมตีข้างล่างโอ้เวนเอ้ยโดนโอเปอเรเตอร์มายิงให้หน่อย ฝูงบิน Killer จะมาในไม่ช้านะครับ ขอเวลาเพียงแค่แป๊บเดียว แล้วก็เอาเลย ในฐานครับเราจะเก่งขึ้นเพราะว่ามีการ communication อยู่ครับ ยิงเร็วขึ้นมองไกลขึ้น และศัตรูก็ยับยั้งหลังไม่อยู่อะ <laughs> ตายเองครับ ก็ต้องสร้างเป็นแนวป้องกันเพิ่มนะ แต่เงินเราหมดแล้วนี่ว่า เสียดายมากเลยครับเนี่ย อย่าบอกนะว่า Tempest Rig พังน่ะ โอยังครับ โอ้โห ชื่นใจระหว่างรอการโผล่ครับ เราก็ไปที่อื่นก่อนเลยแล้วกัน ไม่เห็นวี่แววครับ มีปืนกลอยู่ใกล้ด้วย เจอฐาน โอ้โห มั่วมาก เจอ แล้วยิงทิ้ง ถอนกำลัง ที่นี่ไม่ปลอดภัยเลยครับ อันตรายมากอะแต่ก่อนถอนก็ยิงทหารราบก่อน ยิงทหารราบได้1 2แล้ววิ่งป่าราบไปเร็วเข้าปืนกลคือเหมือนยิง slow เลยครับ เห็นนะ มัน slow หนักมากอะ แต่กันนั้นเรายังรอดได้ครับ ครบเลยครับ2นาที ที่ที่มันจะไปนี่มันผ่านบ้านเราไปไกลมากนะ มันต้องผ่านแบบเหมือน2 3 4 ป้อมเลยอะกว่าจะไปถึงพื้นที่เป้าหมายมันได้ครับ โหคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย มั่วซั่วหมดเลยอะ เอาละนี่คือเส้นทางที่มันจะผ่านนะครับ ก็ผ่านช่องเขานี้ด้วย เราก็จะเอาหน่วยป้อมปืนกลเราเนี่ยวางเอาไว้เช่นกันนะครับ เพื่อสกัดกั้นเอาไว้ แล้วเสีย ไม่นะ ไม่ทันจริงๆครับ ต่อให้เก็บของมันก็ไม่ทันแล้วอะรอครับ รอมันมาใกล้ๆก่อน โดนโอเปอเรเตอร์เข้าที่ เตรียมพร้อมรอคำสั่งครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวว่าจะต้องสร้างเป็นหน่วยโดรนเพิ่มแหละ ช่วยในการยิงรถถังหน่อยครับ มันมาแล้ว ขึ้นบินได้ ยิง สกัดแนวซ้ายก่อนเข้าไปแนวขวาใหม่ ปริมาณโคตรเยอะอ่ะจริง เบสถูกโจมตี โอเคกองบนครับเราชนะหมดเลย แล้วก็นี่คือเป้าหมายครับ สกัดมันไว้ เจอ drone operator ไม่พอครับ เจอ crawler ของเราอีกนะ พัง พังพินาศครับ แล้วภารกิจแรกเราก็ผ่านด้วย แต่กันนั้นเนี่ย side quest main quest ยังคงงอกอีกเพียบเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ภารกิจใหม่มาบอกให้เราเนี่ย มาตรงที่มืดๆนี่ให้เราระเบิด Dynasty Vehicle Outpost ครับ มันต้องมีการซุ่มโจมตีหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มั่นใจอ๋อนั่นไงจริงด้วยปืนกลครับ มันจะบอกว่ามันกว้างมาก ก็เลยทำให้ศัตรูมีอยู่เยอะสินะ ถ้าเป็นวงแคบคือมีน้อยเหมือนเป็นพวก repair หรือ salvage จุดเขาอะนะครับ เราสกัดได้อยู่ ยิงเพียงแค่ตัวปืนกลพอนะครับ แจ๋ว รอสักครู่ โอ้โห งอกต่อหน้าต่อตาเลยแบบนี้มันหยามกันนี่หว่า สังหารซะ มันสามารถสร้างพาหนะบุกใส่ได้ก็มาจากที่นี่แหละครับ อีกหนึ่งลำลำนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งไปพวก รอก่อน เพราะว่ากระสุนหมดไวมากนะครับ ลำที่พร้อมกว่าก็สู้ต่อเร็วๆเข้า ลำที่ไม่พร้อมเนี่ยก็ถอยกลับไปข้างหลังนะครับ เลือดน้อยคือหนีไปก่อนเลย คุณผู้ชมว่าได้ไหมเปลี่ยนจากปืนเลเซอร์เป็นปืนกลแล้วนะครับขณะนี้ Good job guys ภารกิจผ่านระเบิดเสร็จแล้วจบปะเนี่ย ไม่จบอีกเหรอ SciCom แจ้งว่าเจอ Air Factory ฝ่ายเขาครับ ทางฝั่งตะวันตกให้เราไประเบิดต่อโหนี่มันอะไรวะเนี่ยก็ครบเลยดิคือ Infantry Outpost Vehicle Outpost แล้วก็ Air Outpost ใช่ไหม <laughs> ครบเลย แบบนี้ต้องมีเครื่องบินเพิ่มครับ ผมขอหาเงินเพิ่มก่อน เพราะว่าโรงเก่าพังไปแล้วนะฮะโรงถลุงแร่มาครับ เราไปแค่นี้เนี่ยมันได้ผลลัพธ์ไม่ค่อยพึงพอใจ มันต้องมากกว่านี้หน่อย สร้างเพิ่มสร้างเพิ่ม เอาละทัพบินเราครับ กลับมาที่บ้าน landing ลงไปเลย มีการมาหาเราอีกหรือเปล่าเนี่ยศัตรูปืนกลยิงแสงแล้วนะเฮ้ย <laughs> ค้างเหรอ ระบบ error นึกว่าจะมีใครมาหาเรานะครับจริงๆไม่ใช่ ส่วนที่บ้านถ้าไม่ได้เอาป้อมเพิ่มก็เป็น drone operator เพิ่มแล้วกันครับ อันนี้ยังเถียงกันอยู่ว่าใครลงแผ่นไหนก่อนดีใช่ไหม <laughs> 3 นาทีครับมันจะมาแล้ว เอาเป็นว่าเรารอก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ เพียงแค่อึดใจเดียวครับ มันก็ปรากฏตัวมาแล้ว ผู้บัญชาการ Second Convoy ย้ายผ่านไม่ได้รับทราบครับโอ้ยสบายมาเนาะเห็นว่าคุ้มกันไม่มี เออ <laughs> ถอนคำพูดด่วน อื้อมากเลยนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราเห็นแล้วว่า Havoc เยอะใช่ไหมครับ ถ้า Havoc เยอะเนี่ยก็แปลว่าเราจะไม่สามารถเอาเครื่องบินขึ้นฟ้าได้อันตรายเกินไปนะครับ ก็ต้องเป็นแก๊ง drone operator แทน ตรงนี้ครับประจำที่รอไว้เลย แล้วก็มีการสร้างป้อมเพิ่มนะครับ เป็นป้อมปืนใหญ่ตามด้วยป้อมระเบิดครับ นี่คือการป้องกันพื้นฐานนะฮะ drone operator กำจัด Havoc ทิ้งก่อน เป็นภัยต่ออากาศยานมากนะฮะ ต่อไปคือแก๊งบอครับ แก๊งบอ โดนบังจอมากเลยโดรน เยี่ยมครับ เราสกัดไว้ได้ อันนี้นี่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหมือนหน่วยนำร่องหน่วยสำรวจหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใช่ก็ได้ไง โอเค ต่อไปคือทัพฟ้าฝ่ายเรานะครับตอนนี้มาใหม่ 2 ลำ เตรียมตัว regroup เป็นกองหนึ่งนะครับผม ประจำที่มันจะโผล่มาแล้วนะครับ พิกัดก็คือ Tempest Rig จู่โจมได้ ระเบิด2 retreat ด่วนเร็วๆเข้า อยู่ต่อนานไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า Havoc มันไม่ไหวจริงๆ คุณผู้ชมฮะ และตอนนี้เวลาใหม่ก็นับนะครับ Return to Battlefield จู่โจม มันนัวมากจนใช้คำว่าดูไม่รู้เรื่องเลยครับ <laughs> โอเค กลับไปเติมวัตถุระเบิดก่อนแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ไปสู่ภารกิจใหม่อีก 3 แห่งนะครับ นั่นคือ Salvage Center เดี๋ยวตอนนี้ใช้เวลา 6 นาทีในการที่จะเตรียมตัวครับ ผมจะสร้างเป็นปราการเพิ่ม ทางฝั่งซ้ายล่าง 1 อันนี้เราเลือดครบแล้วนะครับ งั้นก็ไปเลยต่อ จะเหลือเพียงแค่ 3 ที่ครับ แต่ SICOM minimap แจ้งมาว่าเพียงแค่ 2 ในแผนที่ไง ตรงกลางนี่เป็น A เนี่ยไม่นับนะครับ เหมือนต้องบินหาอีก 1 จุดหรือเปล่านะ ก็ต้องบินเดาๆเอานะครับ แต่ข้างบนนี่คือเคลียร์ไม่เจอนะครับ ข้างล่างอาจจะมีก็ได้ แต่แป๊บนึงครับ ทางฝั่งเหนือ 1 พิกัดคือตรงหน้าเราครับ แม่นยำ Havoc 2 SAM 1 Havoc 3ปีขวาไม่เห็นเราครับเห็นแล้วถังระเบิดถล่ม SAM Salvage Center ต่อเลยครับ จากนั้น retreat landing กลับบ้านก่อน เพราะว่าเราไม่ได้มี skill auto repair กลางอากาศ จึงไม่สามารถสู้ไปซ่อมไปได้ทหารราบเนี่ยมีหมอสนามใช่ไหมล่ะ มันก็เลยสู้ไปได้สบายๆหน่อยครับ แต่จุดนี้พยายามจะฝ่าเข้ามา ชะตากรรมคือไม่รอดครับ เจอเทลลี่กราบหมดเลย แล้วกลับมาครบทุกลำครับ เอ้าขาดหนึ่งอ๋อไม่ใช่ โอเคมาแล้วอ่ะภารกิจต่อไปนะครับ นั่นคือ Air Base ตรงนี้ เรามาก็ดีเหมือนกันครับ ถือโอกาสในการลาดตระเวนหาด้วยว่าอีกหนึ่ง salvage อยู่ไหนนะครับ ระหว่างทางไงสะพานเออเจอแล้วครับ นี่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  minimap แจ้งแล้วว่าอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนอื่นคือไอ้พวกนี้มันสกัดกั้นเราครับ ยิงแรงมากเลือดไหลไปครึ่งหลอด เบือกเอ้ย จบสิ้นครับ side quest หนึ่งในนั้น เราก็ผ่านแล้วครับผม ต่อไปก็คือระเบิด air base ฐานสร้างอากาศยานฝ่ายเขาครับ ก่อนที่มันจะซ่องสุมทหารได้ต้องมาสกัดกั้นก่อน เจอกล่องเงินทองด้วยว่ะ งอกต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว แล้วคุณผู้ชมดูครับด้วยความที่เป็นฐานอากาศยานเนี่ยปืนต่อต้านอากาศยานจึงเยอะหน่อยนะฮะ เราน่าจะสูญเสียในศึกนี้หนึ่งลำไปแล้วอ่ะไม่นะ สงครามคือต้องแลกสินะเนี่ย retreat ไม่ไหวจริงๆครับ หนักหน่วงเกินไป SAM เยอะมาก แต่ข่าวดีคือ side quest เราผ่านหมดครับ ต่อไปก็จะเป็น main quest นะฮะรออีก4ทีครับ ค่อยว่ากันใหม่ อันนี้ก็ซ่องสุมทหารรอก่อนละกันครับ โดยเฉพาะทัพฟ้า ที่สุดก็มาจนได้ อันนี้คือผมไม่สามารถบอกคุณผู้ชมได้ว่าศัตรูเนี่ยจะมาอีกกี่ระลอกนะครับ หน่วย scope ที่เป็นหน่วยข่าวสารเราอ่ะ ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ เขารับข้อมูลเพียงแค่หน้างานไง แต่รอบนี้ โอ้ยขบวน convoy คุ้มกันมหาศาลมากนะ อ๋อ นี่คือเส้นทางผ่านเขานะครับ งั้นก็ไม่ต้องไปหานะครับ ไม่จำเป็น เพราะระหว่างทางเนี่ยปตอเยอะมากเลยไง อันตรายเกินครับ เราแค่รอในเส้นทางนี้ แล้วก็ซุ่มโจมตีเขาครับผม เป้าหมายกำลังเข้าระยะทำลายล้างครับ ผมว่าผมสั่ง airstrike ลงไว้ก่อนละกันเพื่อความชัวร์ฮะ จะได้ไม่ผิดพลาดนะฮะ เตรียมพร้อมทุกคน ศัตรูแข็งแกร่งมาก แล้วจู่โจมได้ ซุ่มโจมตี คันแรกพังไปครับที่2ต่อได้เลย airstrike มาเช้าอ่ะ แต่ก็มานะ <laughs> หมดแล้ว2คันคือหมดไปเลย ผู้บัญชาการศัตรูพังหมดแล้วขอบคุณที่มาช่วยมากขอบคุณอย่างสูงเลยครับด็อกเตอร์ต่อเข้ามาแล้วภารกิจก็จบครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย จริงๆเหมือนใน mission น่ะมันพยายามให้เราใช้ Riot Trooper ด้วยครับแต่ผมว่ามันแลกกับปืนไฟไม่ค่อยคุ้มอ่ะก็เลยไม่อยากใช้ใช้เป็นอากาศยานดีกว่านะฮะภารกิจต่อไปครับอันนี้ในโปแลนด์ใช่ไหมเนี่ยงานงอกนะครับในเขตศัตรูซะด้วยสิกำลังเก็บแร่ Tempest กันโนเนียเลยครับ มีเสียงปืนดังขึ้นและนั่นคือเป้าหมาย อย่าบอกนะว่ากัปตันคีเกนตามด้วยแทมบี้ครับ Riot Medic 2ฮีโร่ดูโออีกแล้ว ลากศพไปเก็บด้วย เป็นการพลางนะฮะ ถ้าดูจาก cutscene เมื่อครู่เนี่ยเหมือนกับภารกิจนี้จะเป็นแนว stealth ลอบเร้นนะครับของเล่นใหม่แล้วมานี่หว่านี่คือ Scrambler รถถังล่องหนได้ครับเนี่ยมันพรางตัวได้ยิงแรงมากขับไวด้วยแล้วก็ยิงไกลแต่ข้อเสียคือบอบบางโคตรๆเลยเอาจริงรถถังย้อนแรงโน้มถ่วงนะครับโอเคคุณผู้ชมฮะไปต่อภารกิจหนึ่งก็คือให้เราเนี่ยไปใช้วิศวกรซ่อมสะพานก่อนครับรับทราบผมจะปฏิบัติตามนั้นกรุ๊ปหนึ่งคือพวกทหารราบกรุ๊ปสองเป็นรถถังนะฮะอันนี้มาแล้วเจอว่ะ เรายิงใส่ไปแล้วอ่ะเอาเลยตอบโต้หน่อย นั่นแหละครับหมอเดินแทงซิข้างหน้าแล้วตะเวนมาเพิ่มเว้ย แล้วตะเวนมาแบบนี้ก็ยิงสู้มันดีครับ sniper ฝากยิงใส่ปืนไฟด้วยเอาเลย หมูป่าก็มาเนี่ย ร้ายกาจมากหมูป่า บางคันไม่ได้มีมุมยิงนะครับจึงไม่สามารถยิง support ใส่เพื่อนได้แล้วก็ sniper จัดปืนไฟก่อนเลยหมอโดน burn แบบสบายๆแต่หมอยืนหยัดได้โอ้โห <laughs> ไฟอะไรกันนึกว่าน้ำฝนนะฮะชาล้างอยู่ตอนนี้นั่นเองข้างบนมีกล่องครับส่งหนึ่งคันไปเก็บก็แล้วกันนะฮะแล้วก็หมอเดินนำก่อนสิ เจอของอีกหรือเปล่านะครับ ตังเนี่ย 1,000 เต็ม 10,000 นะโอ้อีกยาวเลยครับเรา สามารถสร้างอาหารเพิ่มได้หรือเปล่าเนี่ยเกมบอกว่ายังไม่ได้ครับมาแล้ว โอ้ชิต เราบาดเจ็บเกือบจะสาหัส1ลำแล้วนะครับ กันนั้นยังรอดอยู่ได้ครับผมก็ต้องซ่อมก่อนจะไปต่อนะครับสภาพคือปางตายมาก เดี๋ยวต้องเก็บให้ได้2กล่องเพื่อเรียกใช้ airstrike ครับราคาในการเรียก 3,000 เลยนะฮะ sniper แจ้งว่าผู้บัญชาการดีใจที่คุณมาครับเราเจอเหมือนที่เก็บของเขาเราอยู่มากมายอื้อซ่าเต็มแผนที่เลยครับผมหน่วย scope แจ้งว่าเจอไซโลเช่นกันนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำเลย แล้วก็เทมบี้ที่เป็นหมอเนี่ยแจ้งมาว่าให้เราพยายามไปช่วยวิศวกรก่อนครับก่อนถูกจับนะฮะอ๋อโหเป็น side quest นี่หว่า ได้ครับผมจะรีบเลยกันละกันนะงั้นเทมบี้นายนำหน้าไปเลยข้างบนมีกล่องนี่หว่าก็เข้ากล่องสิ <laughs> sniper ตามไปครับ เข้ากล่องมาแล้วจุดนี้เจอคนเจอของด้านหน้าโอ้ว้าว เราสามารถใช้ high ground ในการยิงใส่พวกหมูป่าบ้างได้เนี่ย เอาเลย โอ้ burst เดียวเอาไม่อยู่ไงมันน่าเจ็บใจตรงนี้แหละครับอีกหนึ่งคันสองคันเดี๋ยวลงมาข้างบน ลงมาข้างบน <laughs> ลงมาจากข้างบนหรือเปล่า อ่าฮะ ต้องประหยัดเลือดหน่อยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะมีหมอเนี่ยหรือว่าวิศวกรคอยซ่อมคอยรักษาอีกเมื่อไหร่นะครับอย่าไปห้าวมากครับเกมนี้ เพราะภารกิจแนว stealth เนี่ยอย่างที่บอกไว้ว่ามันไม่ใช่ทางผมเลยผมต้อง warrior บู๊แหลกแหวกค่ายครับ นำไปเลยพวก เราขาดความสามารถในการสังหารทหารราบเนะเราเก่งแค่ระเบิดยานเกราะหรือสิ่งปลูกสร้างครับตอนนี้ ทางสะดวกแล้วหรือเปล่าข้างบนไม่มีอะไรเลยครับโอ้ยเจอปืนไฟปืนไฟ ก็เอาซิ sniper ยิงอย่างสบายใจครับเจอกล่องด้วยโอ้โหหวานหมูผมแล้วลูบปากเลย โอ้ยฉากนี้โคตรเท่อะ <laughs> ทำไมรถแคดิวชามันเท่จังวะ โดน assassin มาครับรายงานตัวแล้ว รับทราบครับผมเขาอยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะครับเขาเก่งมากในการสังหารทหารราบแล้วก็ยานเกราะพอเลื่อยมันโดนเนี่ยโคตรโหดเลยคุณผู้ชมวึ่ม <laughs> เห็นนะ มันปรื๊ดเดียวคือรู้เรื่องเลยครับแบบ
You got a name?
อันนี้คือถูกใจผมจริงนะ กำลังบ่นอยู่เลยว่าต้องการคนฆ่าทหารราบเพิ่ม และคนนั้นเขาก็มานะครับเก็บกล่องเก็บเงินมาแล้วไปต่อข้างบนเป็นอีกหนึ่งกล่องนี่ว่าเนี่ยเราก็เอาเลยสิ โหยหามากมีเงิน 4,000 ครับสามารถเลือกใช้ airstrike ได้แต่เราพอจะเคลียร์ได้บางส่วนครับก็ไม่ต้องเลี่ยงแล้วกันนะ sniper ยิงใส่ปืนกลนั่นซะ
Beautiful. How's it looking?
รวมพลก่อนเร็วเข้าพวกเรา ข้างหน้ามีคนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นครับพวกเรา เราสามารถร้อยมันผ่านไปได้เลยครับแต่เราใจร้อนนี่หว่าเนี่ยโอ้โหโอเคเลือดมันร้อนร้อนระอุจัดอะ <laughs> เดี๋ยวตัวไปแรกครับเรามีโดรน assassin อยู่อ่าฮะ และแล้วเราก็สามารถฟันฝ่าไปได้ไม่ยากจนเกินไปนักนะครับ sniper ฝากยิงพวกทหารราบด้วย Scrambler เข้าไปก่อนเลย เจอวิศวกรแล้วนะครับ6คนด้วยกันนะเขาบอกว่าด้านหน้าระวังด้วยเพราะศัตรูเนี่ยวางกับระเบิดเอาไว้เราสามารถปลดกู้ให้ได้รับทราบครับผม Reinforcement ก็มาเช่นกันครับบอดี้ Scrambler Hunter แล้วก็ Riot Van นะลุย สู้มัน โดนจู่โจมหนักมาก เพื่อนอีกหนึ่งคันโอเกือบจะไม่ไหวนะครับสภาพคือบาดเจ็บปางตายโคตรๆเลยวิศวกรมาครับ และเงื่อนไขภารกิจใหม่มาให้เราเนี่ยไปปลดกับระเบิด12แห่งด้วยกันคุณผู้ชมซึ่งก็ตรงหน้าเหลืองๆเนี่ยนี่ก็ใช่นะครับเดี๋ยวผมขอส่งไปสักประมาณ3คนก่อนแล้วกันเพื่อดูว่าจริงหรือเปล่านะครับมีจริงไหมหรือว่ามั่วนิ่มกันแน่นะ เช็คให้แน่ใจก่อนครับ มีว่ะ ลงมือเลยครับผมที่เหลือก็ซ่อมแซมไปครับมีเพื่อนบาดเจ็บหนักมาก 2-3 คันได้นะฮะ ทหารราบเป็นไงตายไหมตายโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอมายิงจู่โจมก่อนนะครับ ยิงซุ่มได้คนที่ยังไม่ได้มีงานทำเนี่ยเราก็สั่งไปเป็นสายแท้งต่อครับข้างบนมี Havoc ใช่ไหมล่ะ รอเลยครับเรา เอาละ Scrambler นายพร้อมแล้วลุย let's go Hunter ตามไปครับ Riot Van ก็ตามไปด้วย Havoc อยู่ตรงนี้ ยิงแค่2ชุดเนี่ยเลือดผมเหลืองแล้วอะอะไรวะ คือไม่ได้มีความคงทนเลยฮะกรอบจัดๆตรงหน้านี่คือ Salvage Center ฝ่ายเขา ศูนย์ซ่อมเราเจออีกแล้วอะ เอาละตัว Scrambler ประจำที่ครับ รอคำสั่งใหม่สักครู่แล้วกันนะฮะโอเควิศวกรเนี่ยตามไปครับเราจะไปโฮพื้นที่บนเอาไว้ก่อน แล้วก็ยิงสู้มัน
Commander, taking the
เข้ามาแล้วโอ้ shit
Where do you want me? Interference. Sure, heading out. Ready to disrupt.
ตึงให้อยู่ ตึงเอาไว้ แจ๋ว มีล้อหมุนด้วยเนี่ยไม่ใช่ล้อหมุนวงกลมทรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่โหดมากครับมันสามารถบดบี้ขยี้ยานเกราะได้สบายๆเลย เราต้องใช้ความระมัดระวังสูงแล้วนะฮะเราจะไปบวกมั่วซั่วไม่ค่อยได้ครับไอหมอนี่มันเก่ง เอาละ Scrambler ไปข้างล่างครับ Hunter ตามไปเลย
Repositioning.
รวมพลข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ วิศวกรเดี๋ยว1คนเนี่ยไปปลดกับระเบิดที่เหลือก็ซ่อมแซมเพื่อนไปหมอลงมาฮะ sniper ตามมาด้วยอุ้ยที่วง เหลือแต่แกนครับ ชุดเกราะไปหมดแล้ว
Reinforcements have arrived.
เวลามีไฟเขียว reinforcement มาเนี่ยมันทำให้เราฮึกเหิมอยากบุกต่อไปต่อครับ แต่มันก็เป็นความประมาทเหมือนกันให้เราผลีผลามเกินไปนะฮะเราก็ต้องพยายามยับยั้งชั่งใจหน่อยนะฮะเราอย่าไปแบบว่าหลงคารมมากครับต้องใจเย็น แต่ข้างหน้าทางฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยเหมือนจะเป็นศูนย์หลักในการซ่อมแซมแล้วก็สร้างยานเกราะฝ่ายเขานะครับจริงๆเราสามารถใส่วิศวกรเพื่อมาใช้งานต่อได้ใช่ไหมต้องมีไฟฟ้า1ศูนย์ซ่อม1แล้วก็ machine shop 1ไอ้ที่มันเทาๆเนี่ยคือศูนย์ซ่อมนะครับอันเนี้ย เราก็สบายเลยครับงานนี้ <laughs> พอดีเลยครับเรากำลังบาดเจ็บอยู่เลยเนี่ยระเบิดไซโลเก็บทรัพยากรซะแค่นี้เงื่อนไขก็จะผ่านในไม่ช้าแล้วนะครับวิศวกรขึ้นมา ภารกิจใหม่ครับแจ้งว่าให้เรานั้นไปเหมือนกำจัด Tempest Rig ฝ่ายเขา2แห่งด้วยกันครับเพื่อยับยั้งการเก็บทรัพยากรนั่นเองนี่ไงสามารถสร้างเป็น Havoc ได้ศูนย์ซ่อมมาแล้วพวกเข้าซ่อมก่อนครับ อีกอันหนึ่งคือบอเนี่ยโอ้โหมันต้องมีเรดาร์ในการใช้เพื่อสร้างว่ะเราไม่มีอ่ะต้องหาก่อนสินะงั้นก็เอาเป็นว่า Hunter ครับรวมพลก่อน4คันเราจะให้ไปกับพวก special ครับเดี๋ยวอันนี้ตัว Camber โอเคพร้อมแล้วไปต่อครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่พร้อมนะฮะพวกเราเดินหน้าลุยวิศวกรตามมาครับต้องไปหาเรดาร์แถวนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ลองเดาสุ่มดูก่อนครับ Hunter ยิงใส่ตัว missile turret ฝ่ายเขาก่อน เราเอาเสีย Hunter แล้วก็เสียไปครับ Camber ไม่ค่อยยอมยิงเลยนะ อุ้ยข้างบนคุณผู้ชมครับเจอ Tempest Rig แล้วเราไปเก็บมาใช้งานต่อกันดีกว่าครับ1คนขึ้นไปเลย แล้วก็2คนเนี่ยเผื่อไว้ ทางฝั่งขวาก็เป็นเงื่อนไขของภารกิจเหมือนกันนี่หว่าเราเข้ามาครับเจอเรดาร์แล้วเนี่ย เรดาร์ ยิงทิ้งได้อยู่ครับทันอยู่
Unit lost.
อันนี้เป็นไงบ้าง ลมพ้นกรรมกรหนี เราต้องหนีครับ แต่ reinforcement มาเฉยอะ ช่วยสกัดกั้นขอบคุณที่ปาระเบิดใส่ให้มากๆครับผม วิศวกรเข้าเรดาร์ทันอยู่ครับตอนแรกนึกว่าจะระเบิดทิ้งไปแล้ว <laughs> คือไม่อยากจะเผลอหน้าจอไปนะฮะ พลังหมดอีกคนนึงก็เข้าไปครับ เวรกรรมครับเราเจอ barrack แต่ซึ่งวิศวกรเราหมดแล้ว <laughs> เราไม่สามารถสร้างได้แล้วดิ
Unit lost.
ไม่มีใช้แล้วอะวิศวกรก็คือต้องระเบิดทิ้งเดียวครับเพราะเราได้ machine shop มาแล้วนะ จุดนี้แล้วก็สกัดกั้นหน่อยครับ โอเคในเมื่อสร้างบอได้ cancel Havoc ก่อนครับแล้วก็ลุยเลย15คันนะแต่เงินน่าจะไม่พอใช้นะครับเครื่องบินแตกมันมาโปรยพลล่มครับผม ระหว่างนี้ถ้ายังไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าเนี่ยเราระเบิดตัว barrack ก่อนครับแล้วค่อยไปต่อ ได้ไหมเนี่ย Hunter ฝากแท้งหน่อย Scrambler เริ่มจะไม่ไหวเลยครับเนี่ย sniper ตามมาด้วย มีไซโลอยู่นะฮะ เสียดายอ่ะ <laughs> ได้อย่างเสียอย่างไปสินะโอเคครับภารกิจในโซนเหมือนทางฝั่งใต้ผ่านแล้วต่อไปขึ้นเหนือแต่ด้วยความที่ด้านหน้าเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขอสร้างตัวบอก่อนดีกว่าครับสักประมาณหนึ่งอ่ะแล้วค่อยบุกข้างหน้าต่อนะฮะเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเงินหมดครับไม่เหลือแล้วนะฮะหมดแบบหมดจริงๆเลยครับอยากสร้างทหารเพิ่มแต่เงินไม่พอแล้วครับผมเลยต้องบุกนะฮะมีแค่ไหนไปแค่นั้นก่อนแล้วกันนะครับพวกเรากองหนึ่งนำหน้าไปกองสองเราสกัดกั้นตามครับทางฝั่งนี้มากันอื้อซ่าเลยนี่หว่ากองสี่ยิง เครื่องบินด้วยระวัง โอ้ตกใจหมดนึกว่าจะมาหาเรานะครับเหมือนว่าเขาสกัดกั้นเพื่อไม่ให้เราไปต่อทางฝั่งซ้ายใช่ไหมทางฝั่งซ้ายมี side quest ครับก็คือไปทำลายที่เก็บทรัพยากรนั่นเอง แต่แป๊บหนึ่งครับนี่อะไรเกิดขึ้นเนี่ย ตกใจหมดเลยฮะทุกอย่างโอเคหรือเปล่า ยังโอเคอยู่ครับพวกเราเอาละนะเดี๋ยวยังไงซะกองหนึ่งเนี่ยนำหน้าไปครับ ระเบิดที่ทำลายปืนไฟก่อน แล้วก็กองสี่ ศัตรูจะโผล่มาแล้วสู้มัน อะไรวะครับเนี่ยกองสี่ทะลวงเลยไปไปไปกองสามรอให้หน่อย ต้องบุกแล้วล่ะครับ
Units under attack.
แลกเลยก็แล้วกันครับใส่ให้หมด เราเสียกองสามมาแน่ในสภาพนี้โอ้ไม่นะกองสามมีเพียงแค่รถพาหนะเบานะครับ เย่กูด วู้ กองสี่บุกโจมตีได้ ทะลวงเข้าไปแล้ว <laughs> โดน
Drone assassin on standby.
assassin ฝากฆ่าแคทยูชาด้วยแล้วกันครับ ที่เหลือทำลายโรงงานมาได้เลย โรงงานจุดนี้ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาครับ ยานเกราะมาเสริมดีกว่า โอเค Scrambler ฝากเคลียร์ให้หน่อย มันยังไม่ยอมให้เราเนี่ยจบหรือสยบลงง่ายๆนะครับ ตอนนี้มีเงินเพิ่ม 1,700 นะแต่ 1,700 เนี่ยเอาจริงยังน้อยเกินไปครับ ต้องการ 3,000 น่ะ ป้อมระเบิดเยอะมากเลยพวกเรา เหลือกันไม่มากแล้ว ทางฝั่งขวาไซโลเก็บทรัพยากร โฟกัสแค่ main quest ครับ เหลือเพียงแค่ 6 ที่ด้วยกันฮะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าเราใกล้ๆเลยครับ Scrambler ฝากปิดฉากหน่อยโหเป็นดงเลย
Is under attack.
<laughs> Main quest ครับ เสร็จสมบูรณ์แล้ว โดน assassin บอกว่าพังหมดเลย ใช่ถูกต้องครับผม เอาจบแล้ว <laughs> โอ้โห นี่คือทุ่มหมดหน้าตักจริงๆฮะ ไม่ไหวรอเงินขึ้นครับ มันนานเกินไปไง เลยต้องบุกเลยครับผม โอเค คุณผู้ชมครับ เป็นไงบ้างสงครามวันนี้ของฝ่าย GDF ครับ ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงในตอนต่อไปเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้าง รอดูกันละกันนะครับ นี้เลยไปก่อน เจอใหม่สงครามคราวหน้า ไปเลยครับ